สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่ใบอยู่ที่เมืองฮาวิเบนะคะ เพื่อนพอดีมาธุระนะคะเนาะ ก็เลยอ่ามาเจออ่าที่นี่เป็นบริษัทนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ เพื่อนน่าจะเป็นอ่ะที่สถานที่ซักผ้านั่นเพื่อนอาจจะเป็นอ่ะซักผ้าของอ่ะโรงพยาบาลหรือตามโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อน เป็นเครื่องซักผ้าใหญ่เลยนะเพื่อนแต่ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้นะยืนอยู่ไกลๆนะคะเพื่อน นั่นเพื่อน โรงงานนะคะ เป็นโรงงานนะคะ ซักผ้านะคะ เป็นนั่นเครื่องซักผ้าใหญ่นั่นเพื่อนนี่เนาะมีพนักงานทำงานอยู่นะคะ เหมือนฟิลิปปินส์เลยเพื่อนนะเป็นปลอกหมอนนะคะเพื่อนเป็นปลอกหมอนเนาะนี่เนาะโรงงานเป็นโรงงานใหญ่นะคะนี่เนาะก็มีโอกาสก็เลยถ่ายให้ดูนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะมันมีเพลงด้วยเพื่อนที่ในโรงงานนะมันเปิดเพลงด้วยเครื่องดังขนาดนั้นไม่รู้เขาฟังเพลงรู้เรื่องปะงงเหมือนกันนะคะเพื่อนนี่เนาะชื่อบริษัท ซี แอล เอส นะคะ ซี แอล เอส นะคะเพื่อนเนาะเออให้ดูให้ดูบรรยากาศที่นอกเมืองนิดหนึ่งนะคะเมืองฮาบิเบนะคะเบิ่งบรรยากาศรอบนอกพี่น้องแดดเปี้ยงเปี้ยงนะคะ วันนี้นะคะ เรามาธุระกันนะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะไปกินอาหารนะคะ ไปกินอาหารเที่ยงแล้วก็จะพาคุณสาไปโรงพยาบาลต่อนะคะ เพื่อนไปพอยเมนต์นะคะ หมอนัดนะคะ เพื่อนเราก็แต่ตอนนี้เราแวะทำธุระอย่างอื่นก่อนเราถึงจะได้ไปโรงพยาบาลนะคะ